เชี่ยอะไรเมื่อกี้แม่งแหลกจังไอ้ส้นตาล ว้าว เตรียมพร้อมสำหรับการล่าเนื้อล่าสัตว์ มันทำเชี่ยอะไร ใส่หมวกมองเห็นตอนกลางคืน เชี่ยธนูกูอยู่ไหนอะ ไอ้ส้นตีนกูธนูแม่งเย็ด คุณลืมธนูได้ไงเนี่ยวะ คุณลืมธนู แล้วใครแม่งนอนกลนวะไอ้เหี้ย เนี่ยเตรียมมาแล้วธนูเนี่ยฮะ โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรปัญญาอ่อนอะเว้นนะ โอ้ยคิดว่าใครไอ้เหี้ยแม่งหลุยกับผีเลยเหี้ย บ้านของคนรวยแม่งยึดราคา1,000 ล้านเลยเนี่ย ฮะ
เออ เออ โอ้มีคนมาแล้วนี่ เฮ้ยอย่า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  คุณเป็นใคร ต้อง
สวัสดีเพื่อนฉันแค่หลอกเฉยๆนะบ้านนั้นนี่มันหรูจริงๆเอาเรื่อง
นี่ผมมีหมาผมชื่อแคร์กับชื่อมิสเตอร์บาซิลัสเป็นไงบ้าง
แคร์ มิสเตอร์บาซาลัส เฮ้ยเฮียปุ่มเฮียเนี่ยปุ่มไฟเหรอ
เออปุ่มไฟขอเตรียมปืนก่อนนะเพราะเอาไปล่าสัตว์สักหน่อย
เออเพื่อนเราต้องไปล่าสัตว์แล้วว่ะ โว้ย
อะไร
พิกกี้ซอมบี้ อันนี้คือมันตอนกลางคืนอยู่เราต้องใส่แว่น เฮียซอมบี้ระเบิดข้างหลังกู ทำไมมันจะเช้าไวจังวะเฮียมืดเถอะไอ้ส้นตีนนี่ เพื่อน
เออ เป็น
เราไปล่า เราไป ซอมบี้ตีกู
ทำไมเกมมันแหลกขนาดนี้เนี่ย
เฮีย ซอมบี้เยอะจังวะ
อะไรอะไรอะไรเฮ้ย
ซอมบี้โคตรเยอะ creeper ก็มีอ่ะนู่นน่ะ
ไอ้เหี้ยลืมใส่แว่น
ไม่ต้องใส่ละ
เชี่ยชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะกูรู้ชุดเกาะไอ้เหี้ย
กูเมาตา
เดี๋ยวเอาชุดเกาะก่อน
แอปเปิลทองว่ะ แต่ผมเตรียมปืนประมาณนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดผมไปเจอนี่นะผมจะไอ้นี่เลยผมจะเอาเรื่องเลยปืนระเบิดมาด้วย
นะเอาชุดเกาะมา
เดี๋ยวถ้าเกิดผมยิงปืนโดน
โอเคใส่ครบชุดแล้วก็ใส่หมวกตอนกลางคืน
เฮ้ยติดได้ไงวะ
โอ้ยแสบตาเหลือเกินไอ้เหี้ย
ปลาเพื่อไปล่าสัตว์กันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเฮ้ย
อะไรน่ะ
อะไรมากันน่ะฮะ ป่าล้างเหรอ
บ้านร้านอย่างนั้นเหรอ โอ้โห
โว้ยเหี้ย
แม่งอ่ะ เพื่อนเดี๋ยวฉันดูเอง
เฮ้ย
เสียงหมา
ถามจริงเหอะมึงออกมาเยอะขนาดนี้มึงไปตายดีกว่า
เพื่อนระวัง
โอ้ อุ้ยยี่ก็ยิงโดนมึง
ว้า กระสุนหมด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 
โอ้ย
เพื่อนเพื่อนดูหน้าไปก่อน เพื่อนดูหน้าไปก่อน
โอ้ยเหี้ยซอมบี้ถือพวก อะไรกัน
อะไรใครยิงกูใครยิงกู
มันเยอะสักขนาดนี้
โคตรแหลกเลยอ่ะโทรศัพท์ยังไกลอ่ะ
โอ้โหมืดว่ะมืดจริงมืดจริง
หมดยัง
ห้องมีประตูเพื่อนมีประตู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 
ประตูเหรอประตูเหรอ
โว้ยถามจริงไอ้เหี้ย โอ้กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เพื่อนเดี๋ ยวผมดูเดี๋ยวผมดูเอง หมด เพื่อน เพื่อน
ฮะ
อ้าวหาละเพื่อนหนีครับก่อนไปก่อนหนีครับกลับไปก่อน
กลับก่อนใช่ไหม
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
เยอะเกินถามจริง
สถานการณ์ไม่ดีได้
เฮ้ยเฮีย spider
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
โอ้ยหนีกลับบ้านไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ไหวจริง
โอ้
โอ้
เนื้อซอมบี้แม่งโคตรเหม็นเลย
สวัสดีหมา
คราวนี้ผมจะเอาคราวนี้ผมต้อง ปืนนี้ เอ ผมเอาปืน AK47 ดีกว่าเอ้ย เอาปืนประมาณนี้ไปก่อนละกัน เอาที่ลืม
ไม่มีใครรอดไหม
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยใครปาระเบิดเอ้ย
ผมปาใส่ซองเฮ้ยเหี้ย creeper อยู่บ้านกู
เอาใครวางนิวเคลียร์ ใครวางนิวเคลียร์
ไม่รู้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 ใครวาง
ว้า
ว้าว
โอ้โห ควันเยอะจริงๆ ควันเยอะจังวะ
อะไร
เพื่อนทำไมชุดเกราะใหญ่จังอะหมวกอะ
นี่นะขอเติมกระสุนแต่ละปืนก่อน เฮ้ยอะไรมึงยิงกูทำไมเพื่อน
ดูตัวสูงก่อนดูตัวสูงก่อน
เฮ้ยเชี่ยเกือบยิงจิ้งจอกเลยเฮีย มาเข้าดูต่อ มีมอนเลยตายหมดแล้วนี่ ว้าใครวางว่า อ้ายตีแดงใหญ่
ซอมบี้เยอะเพื่อนขอโทษซอมบี้มันเยอะจริง
มึงมาตรงไหนเนี่ยเพื่อน
ๆข้างในบ้าน
ข้างในบ้านเลย กูรอด โอ้กูรอดเชี่ยเพื่อนกูเกือบแตก
ขอตัวดิเพื่อนแต่พอดีซอมบี้มันเยอะจนเกินไปอ่ะ ไอ้จิ้งจอกมึงจะเข้าไปทำเชี่ยอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยัว
โอ้
ยัว เออ Fire in the hole
ว้า อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวนะทำไมมันทำอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย ว้ายเหี้ยแม่งยี่ตกใจหมด
โคตรสุดยอด ว้ายใครยิงกู
อะไรอะไร เหลือสามแล้วกระสุนกู
จิบ
โอ้ย
โทษที
เฮ้ยอะไรอะ
ข้างนอกบ้านแล้วอ่ะจะมีซอมบี้บ้า
creeper creeper creeper
ว้า ขอบคุณ เฮ้ยใครยิงกูไอ้สัตว์
โอ้กูเกือบแล้ว
ไม่ต้องมองไอ้เหี้ย แล้วมันก็สูงหมดเร็วจังวะ หนึ่งสองสามสโมกโตม ยิงสะใจชิบหาย skeleton มึงเยอะเหรอ skeleton ไหนเหี้ย
เป็นไงพวก สบายดีเปล่า
สบาย แบบโคตรจะแย่เลยตอนเนี้ย คือมอนแม่งเยอะชิบเป๋งเลย
ไอ้เหี้ยเกมค้างไอ้สัส เฮ้ย
อุ้ย creeper อยู่ข้างหลังกู
อยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกันอะ
อยู่ข้างนอกโอ้โหข้างนอกแม่งที่ซอมบี้โคตรเยอะเลยสัส
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ขอพักก่อนขอพักขอพักก่อน
โอ้โหเกือบ
จึ๊บ
เอ้ยเอ้ย
ผมว่าตรงว่าซอมบี้เฮ้ย หนีไปไกลๆหนีไปไกลๆหนีไปไกลๆ โอ้ยแม่งตายใครยิงกูวะ โอ้โหอยู่นี่ ว้าย เฮ้ยมันยิงเองมันยิงเองกระสุนยิงเองกระสุนยิงเองกระสุนยิงเอง
กระสุนยิงเองเหรอ
แล้วกระสุนยิงเองกระสุนยิงเอง
ลางไม่ดีละ ลางไม่ดีก็ตอนนี้ฉันต้องทำอะไรบางอย่าง ซอมบี้อยู่ไหน ผมถือบาซูก้าอยู่ไหนเนี่ย
โอ้เจอเจอ โอ้ทำไมข้างในมันเละจังวะเนี่ย
เยี่ย ผมต้องทำลาย spawn monster ว่ะ เอาไม่พังได้ไงเนี่ย
ทำลายมันทำลายมัน เฮ้ยทำไมไม่พัง
เราต้องใช้ระเบิด
เฮ้ย
TNT
เออ ไอ้เหี้ย spider
พังแล้วเรียบร้อย ไปว้าย
อะไรอะไร
creeper เหรอตัวแตกไปสิ ยิงมาซูก้ามาสาดใจดีนะ เพื่อระวัง TNT ไอ้ TNT ไม่ ข้างหลัง ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน เหี้ยเห็นมันไกลเลย เฮ้ย creeper ตูม อ๋อ เมื่อกี้มึงมองกู แล้วมึงก็ตีกูเพื่ออะไรเนี่ย ไอ้ซอม ไอ้แมงมุม มาดิ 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 อันนี้คือซอมบี้หมดยังอะ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ว่าคือซอมบี้
Skeleton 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 โอ้ย โอ้ยเชี่ย skeleton ขี่แมงมุม แตกหมดทั้งคู่
คือซอมบี้มันเยอะจัดจังวะ ซอมบี้เยอะเกินละ
เจอ เจอแล้ว
เหี้ย ยิง Creeper Creeper ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่ง
ว้าย
ว้าย <laughs> หมอนเนี่ยเนาะ ว้าย
เป็นไร เป็นไร
Creeper
อุ้ย บ้านกูเฮ้ย
เฮ้ย บ้านใคร
ไม่ไม่ ไม่
ใครยิง ใครยิง โอ้ยเหี้ย ดีนะหมาไม่เคี้ยแฟงไม่ตายอ่ะ ใครยิง ใครยิงบ้านมึง ใครยิงบ้านมึง ข้างหลังมึงอ่ะ
เฮ้ย
เพื่อน ไม่ ไม่ ไม่นะจุดเกาะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ไอ้พวกซอมบี้นี่ แกทำเพื่อนฉันตายขนาดนี้ ลุยแม่งเลย อยู่ไหน แกทำเพื่อนฉันเสียชีวิต ฉันจะไม่ปล่อยเด็ดขาด เฮ้ย อยู่ไหน มองหน้าหามึงเหรอ ไอ้เวรนี่ บวกสิ บวกเลย เป็นบ้าแล้วโว้ย <laughs> แกทำเพื่อนฉันตายว่ะ เสกใจนะ monster แกไม่มีที่หลบซ่อนหนีไปแล้ว จะฆ่าสิ่งมีชีวิตให้หมดทุกตัวเลย มองอะไร ไอ้ creeper ไอ้ skeleton ไอ้ปัญญาอ่อน คิดว่าระเบิดมันเปรี้ยววะ ระเบิดมันไม่มีจริงด้วยซ้ำ ความเก่งที่ไหนอ่ะ มึงอ่ะ แล้วความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่นใช่ไหมล่ะ <laughs> แกทำเพื่อนฉันตายขนาดนี้แล้ว ยังมีหน้ามาขอวอ เอ้ย ยังมีหน้ามาอ้อนวอนขอร้องขอดูดปากชีวิตนี่ไงล่ะ <laughs> ความสำเร็จอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน
น ว้าย ว้าย
เฮ้ย ปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ขนาดนี้แล้ว แกยังมีหน้ายังไม่ตายอีกเหรอวะ แกอึดดีนี่ อึดดีเหลือเกิน อึดขนาดนี้แล้ว ยังมีหน้ามาขอร้องอ้อนวอนฉันอีกเหรอ ไอ้พวกซอมบี้หน้าเลือด สังเกตระเบิดนิวเคลียร์ที่กูถือซะก่อน ไอ้ซอมบี้ skeleton creeper spider ความผิดพลาดของแกน่ะทำให้ฉันเลือดขึ้นหน้าเลยเว้ย <laughs> โดนเข้าไประเบิดนิวเคลียร์ทำลายล้างจักรวาล เฮ้ย เกือบตาย เออ เกมค้าง อ๋อ แม่งโคตรเยอะเลยไอ้ skeleton เนี่ย เยอะ รู้สึกว่าเหมือนน้ำจะแตก จบละคลิปอะ